บทสวดนพคุณบทถัดไปโยม ปวงข้า ขอประนต พระสุคต ศาสดา ผู้ทรงพระเมตตา แก่บรรดา ประชากร ปวงข้า ไหว้พระธรรม คุณเลิศล้ำคำสั่งสอน ดับทุกข์ ดับนิวรณ์ ชนนิกรได้สุขใจ ปวงข้า โนพระสงฆ์ ผู้ดำรงธรรมวินัย เป็นกำลังพระจอมไตร ช่วยแก้ไข ทุกประชา ปวงข้า กราบพ่อแม่ ผู้ดูแลแต่เกิดมา คอยระวังไม่ห่างตาม ให้พวงข้า พ้นทุกข์ภัย พวงข้า อภิวาทผู้ประสาทวิชาให้ คุณครูทั้งหญิงชายศิษย์จำหมายชั่วชีวิต พวงข้า ขอนอบน้อมผู้เป็นจอมประชาชี องค์กษัตริย์ผู้ทรงมี ความปราณีประชาชน พวงข้า จะสำนึก คอยฝนฝึก ดวงกมล ทำดีทวีผล แนะนำตน สมเป็นไทย บ้านเมืองเป็นของข้า จะรักษา ตลอดไป สามัคคี มอบกายใจ เพื่อเป็นไทยนิรันดร์เอ่ย สา ธุ แผ่เมตตา บทถัดไป ปวงข้า สำรวมจิต น้อมอุทิศแผ่เมตตา แก่สัตว์ ทั่วโลกา
บรรดามี ชีวิตครอง สัตว์ทั้งหลายอย่าผูกเวร
คิดเคี่ยวเข็นตอบสนอง สัตว์ทั้งหลายอย่าคิดปอง กีดคุณของเบียดเบียนกัน สัตว์ทั้งหลายจงพ้นทุกข์ ประสบสุข กระเสมสัน ทุกชีวิต มีจิตมัน เมตตากันนิรันดร์กาล บุญใด ข้าได้ทำโปรดช่วยนำแผ่ไพศาล พ่อแม่ และวงวาน ครูอาจารย์สำราญใจ หมู่สัตว์ ทั้งใหญ่น้อยโปรดได้คอยรับบุญไว้ พ้นโศกห่างโรคภัย สุขสมใจทุกท่านเถิด สาธุ